คณิตศาสตร์
การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน มีกระดาษที่ระบายสีอยู่เศษ1/2แผ่น แล้วนำส่วนที่ระบายสีมาแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ต้องการใช้เพียง1ส่วนคิดเป็นเท่าไร จากรูปนะครับ จากรูปแสดงว่าเศษ1/3ของเศษ1/2เท่ากับเศษ1/6เศษ1/3ของเศษ1/2เขียนได้อีกแบบหนึ่งเป็นเศษ1/3คูณเศษ1/2ประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณ เศษ1/3คูณเศษ1/2เท่ากับเศษ1/6วิธีคิดคำนวณ เศษ1/3คูณเศษ1/2เท่ากับเศษ1คูณเศษ1ส่วน3คูณส่วน2นำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน จะได้เท่ากับเศษ1/6คิดเป็นเศษ1/6การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน หาผลคูณโดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน